สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทีมงานรถดั้มซิ่งแสนสวยนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่เก้านะครับ ตอนนี้อยู่กับทีมงานทะเกียปุ้ยนะครับ เนื่องจากห่างหายไปนานนะครับ ปีใหม่นะครับ วันนี้มาดูบอใหม่กันนะครับ ตามมาดูทีมงานทะเกียปุ้ยนะครับ โอ้ บอไหมนะครับบอไหม ดินสวยนะครับหน้าดินนะครับ โอ้ ทางเนินๆนะครับ เท่าเกนะครับมีแต่เท่าเกนะครับ ตะโหไปเรียนวะ บันเดลกับบ้าน เบิกดิ้ง มึงตะโหไปกล้าวสิติงมันแน่เนี่ย จำกี่โมเจงจะพร้อมกี่เลย บอไม้นะครับบอไม้ ทางขับสบายๆนะครับ มีรถไถรอสแตนบาย ทำทางนะครับ ช่วงนี้ก็งานยาวนะครับ ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ บรรยากาศกำลังดีนะครับ อ๋อรถวิ่งอยู่ที่สี่คันนะครับ ช่วงนี้ก็ แยกย้ายกันนะครับ รถเยอะนะครับ วิ่งงานไกลนะครับรถ น้อยนะครับ พี่บิวมาแล้วครับมาแล้วนะครับมีแต่เท่าแกนะครับ โอ้ ทีมงานนี้มีแต่เท่าแกนะครับ ทางขับสบายๆนะครับงานช่วงนี้นะครับ รถรอรถรอนะครับ มีแต่ฮีโน่นะครับฟุตโซ่ก็มีนะครับ ฟุตโซ่ยังไม่มานะครับช่วงนี้ โอ้ย บ่อไม้นะครับขนาดหนึ่งไร่นะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะครับ พักเที่ยงครับช่วงนี้ รถวิ่งอยู่ที่สี่คันนะครับช้าหน่อยนะครับทีมงานนี้นะครับ รถยังไม่มานะครับ โอ้ขับสบายๆนะครับ